สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของการประเมินนครหลวงพระบางค่ะ เพื่อคัดเลือกเป็นเมืองมาตรฐานท่องเที่ยวสะอาดอาเซียน หรือ ASEAN Clean Tourist City Standard นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมาจากเอกสารสรุปผลการประเมินที่เอ่อเพิ่งเกิดขึ้นเลยสดๆ ร้อนๆ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เลยครับ โดยเฉพาะถ้าเรามองถึงความสำคัญของหลวงพระบางเองที่เป็นเมืองมรดกโลกอยู่แล้ว แล้วก็มีความพยายามจะยกระดับมาตรฐานท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคด้วย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกระบวนการประเมินนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น ว่ามันคืออะไร ครอบคลุมแค่ไหนแล้วมันสำคัญยังไงนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าการประเมินเนี่ยเพิ่งทำไปเมื่อวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
อืม เร็ว ๆ นี้เลย
ใช่ค่ะ ดำเนินการโดยกรมพัฒนาการท่องเที่ยวของกระทรวงแถลงข่าว วัฒนธรรมแล้วก็ท่องเที่ยวของสปปลาวค่ะ
ครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะ คือเรื่องขอบเขตการประเมินครับ มันไม่ได้ดูแค่แบบใจกลางเมืองเก่าที่เราคิดภาพกันไว้นะครับ แต่ว่ามันกินพื้นที่กว้างมากถึง เก้าร้อยห้าสิบ เฮกตาร์เลยทีเดียว
โห เก้าร้อยห้าสิบ เฮกตาร์ นี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ มันครอบคลุมตรงไหนบ้างคะของหลวงพระบาง หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง
กว้างขวางจริง ๆ ครับ รวมตั้งแต่ตัวเทศบาลนครหลวงพระบางเองเลยนะครับ แล้วก็ไปถึงนู่นเลย สถานีขนส่งโดยสารสายใต้ที่บ้านนาหลวง แล้วก็มีท่าเรือที่บ้านดอนเก่า พื้นที่ของมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์ด้วย และที่น่าสนใจคือ มันข้ามฝั่งแม่น้ำโขง ไปถึงเทศบาลเมืองจอมเพชรด้วยครับ
อ๋อเหรอคะ ข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลย แสดงว่าเขามองภาพรวมของระบบนิเวศการท่องเที่ยวจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่จุดสวยๆ แล้วถ้ามองในแง่องค์ประกอบล่ะคะ เขาดูอะไรบ้าง
ใช่เลยครับ คือนอกจากพื้นที่ทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ย คณะผู้ประเมินเขาก็ลงรายละเอียดไปดูเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ดูมาตรฐานโรงแรม ร้านอาหารนะครับ ร้านค้าหัตถกรรม แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือ ระบบการจัดการขยะ คุณภาพน้ำประปา สถานีขนส่ง ไปจนถึงพวกโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดเลยครับ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนตรวจสุขภาพเมือง ในมิติที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบละเอียดเลยครับ
เอาละค่ะ ทีนี้มาเจาะลึกกันต่ออีกนิด ทำไมต้องมาประเมินกันช่วงนี้พอดีคะ มันมีความเชื่อมโยงกับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ การประเมินครั้งนี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการสำหรับรางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวอาเซียน หรือ ASEAN Tourism Standard Awards นะครับ ซึ่งจะมีการมอบรางวัลกันในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้
อ๋อค่ะ เป็นจังหวะเวลาที่พอดีกับรอบการมอบรางวัลของอาเซียนนี่เอง
ต่อครั้งครับ
แล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี่ นอกเหนือจากเมืองท่องเที่ยวสะอาดแล้ว มีมาตรฐานอะไรอีกบ้างคะที่จะมีการมอบรางวัล
สิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะมี สี่ มาตรฐานที่อยู่ในรอบการมอบรางวัลพอดีครับ ก็คือ หนึ่ง. มาตรฐานโรงแรมสีเขียวอาเซียน ASEAN Green Hotel Standard สอง ก็คือมาตรฐานเมืองท่องเที่ยวสะอาดอาเซียน ASEAN Clean Tourist City Standard อันนี้แหละครับที่เรากำลังคุยกันอยู่ สาม คือรางวัลการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอาเซียน ASEAN Sustainable Tourism Award และ สี่ คือมาตรฐานสถานที่จัดงานประชุมอาเซียน ASEAN MICE Venue Standard อันนี้สำหรับพวกธุรกิจ MICE
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แสดงว่าการที่เขาลงพื้นที่ประเมินหลวงพระบางครั้งนี้ ก็คือเป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการคัดเลือกภายในของสปปลาวเอง เพื่อจะหาตัวแทนไปชิงรางวัลเมืองท่องเที่ยวสะอาดในเวทีอาเซียนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ละประเทศสมาชิกอาเซียนก็จะดำเนินการแบบนี้แหละครับ คือประเมินแล้วแล้วก็คัดเลือกเมืองหรือสถานประกอบการของตัวเอง ตามเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อส่งชื่อเข้าประกวดในนามประเทศ
ตรงนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วค่ะ แล้วกระบวนการคัดเลือกภายในของสปปลาว เขาทำกันยังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะมีหลายขั้นตอนเหมือนกัน
ครับ กระบวนการเขาก็มีลำดับขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เริ่มจากขั้นแรกเลยคือ คณะกรรมการระดับแขวงอ่ะถ้าเทียบกับบ้านเราก็คงประมาณระดับจังหวัดนะครับ เขาจะทำหน้าที่คัดกรองเบื้องต้นก่อน เสนอชื่อเมืองหรือสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตัวเองที่มีศักยภาพเข้ามา
อ๋อ เป็นการกลั่นกรองจากระดับท้องถิ่นขึ้นมาก่อนนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นขั้นที่ สอง คณะกรรมการระดับส่วนกลาง ซึ่งนำโดยกรมพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะลงพื้นที่จริง เพื่อไปประเมินเมืองที่ได้รับการเสนอชื่อเหล่านั้นอย่างละเอียดเลย เทียบกับเกณฑ์มาตรฐานของอาเซียน เหมือนกับที่เพิ่งไปทำที่หลวงพระบางมานี่แหละครับ
พอลงพื้นที่ประเมินเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นที่ สาม ก็คือ รวบรวมผลการประเมินทั้งหมดครับ ซึ่งเขาคาดว่าจะสรุปผลให้เสร็จได้ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นี้เลย
ค่ะ ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ น่าจะเพื่อให้ทันกรอบเวลาของอาเซียนด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น ขั้นที่ สี่ รายชื่อเมืองที่ผ่านเกณฑ์พร้อมกับคะแนนเนี่ย ก็จะถูกเสนอต่อคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวง แถลงข่าว วัฒนธรรมและท่องเที่ยว เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในประเทศ
แล้วหลังจากผ่านการอนุมัติจากกระทรวงแล้วล่ะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายจริง ๆ ก็คือขั้นที่ ห้า รายชื่อที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว ก็จะถูกส่งไปยังสำนักเลขาธิการอาเซียนครับ เพื่อเป็นตัวแทนของสปปลาว ในการเข้าชิงรางวัลแต่ละประเภทต่อไป
อืม เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีหลายชั้นตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นมาส่วนกลางแล้วก็ระดับประเทศ ก่อนจะไปสู่เวทีภูมิภาคอาเซียน
ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วไอ้เกณฑ์ที่ใช้ประเมิน โดยเฉพาะสำหรับเมืองท่องเที่ยวสะอาดเนี่ย มันวัดจากอะไรกันแน่ คือคำว่าสะอาดในบริบทนี้ มันมีความหมายกว้างแค่ไหนกันนะ
นั่นสิคะ คงไม่ใช่แค่เรื่องแบบเก็บขยะตามทางเท้าอย่างเดียวแน่ๆ พอดูจากขอบเขตการประเมินที่กว้างขนาดนั้น
ถูกต้องครับ เกณฑ์มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ จริง ๆ แล้วเกณฑ์พวกนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้สะท้อนภาพรวมของคุณภาพเมืองท่องเที่ยวเลย สำหรับเมืองสะอาดเนี่ยตัวชี้วัดหลักๆ ที่เขาใช้พิจารณาก็จะประกอบด้วยเอ่อการจัดการสิ่งแวดล้อม environmental management อันนี้ดูภาพรวมการดูแลสิ่งแวดล้อมของเมือง ความสะอาด cleanliness อันนี้ก็ตรงตัวทั้งพื้นที่สาธารณะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ การจัดการขยะและสิ่งปฏิกูล waste management อันนี้ดูประสิทธิภาพของระบบเลย ตั้งแต่เก็บ ขนส่ง กำจัด การสร้างความตระหนัก awareness building คือการปลูกจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมความสะอาดให้กับทั้งประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการ ความปลอดภัยด้านสุขภาพ health safety พวกมาตรการป้องกันโรค สุขอนามัยต่างๆ ความปลอดภัยและความมั่นคง safety and security สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งกับนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น พื้นที่สีเขียวและโครงสร้างพื้นฐานเมือง Green Spaces and Urban Infrastructure การมีอยู่การดูแลพื้นที่สีเขียว คุณภาพโครงสร้างพื้นฐาน และสุดท้ายก็สิ่งอำนวยความสะดวกและบริการด้านการท่องเที่ยว Tourism Facilities and Services ดูคุณภาพความเพียงพอของพวกนี้ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้ว สะอาดในความหมายของอาเซียนนี่คือ แทบจะเท่ากับเมืองน่าอยู่ แล้วก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพเลยนะคะ มันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างขยะ ไปจนถึงเรื่องความปลอดภัย สุขภาพ พื้นที่สีเขียว แล้วก็การสร้างจิตสำนึกเลย
ใช่แหละครับ เกณฑ์พวกนี้มันสะท้อนว่า อาเซียนมองเมืองท่องเที่ยวสะอาดในมิติที่แบบบูรณาการมากๆ ไม่ใช่แค่ความสะอาดทางกายภาพแบบผิวเผิน แต่คือการสร้างสภาพแวดล้อมโดยรวมที่ดี มีการจัดการที่เป็นระบบ ซึ่งมันก็เอื้อต่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในพื้นที่ด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วอย่างนี้ผลการประเมินเบื้องต้นของนครหลวงพระบางเป็นยังไงบ้างคะ พอจะมีข้อมูลไหม
ครับ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะครับ คือ ก่อนหน้าหลวงพระบางเนี่ยคณะกรรมการก็ได้ลงพื้นที่ประเมินเมืองอื่น ๆ ไปบ้างแล้ว อย่างเช่น นครปากเซทางตอนใต้ แล้วก็เมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างเมืองวังเวียงครับ
อ๋อ แสดงว่ามีการแข่งขันกันภายในประเทศลาวเองด้วยก่อนที่จะไปแข่งในระดับอาเซียน
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังอาจจะมีเมืองอื่น ๆ ที่มีศักยภาพรอการประเมินเพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับผลเบื้องต้นของหลวงพระบางเนี่ยข่าวดีก็คือจากการประเมินพบว่านครหลวงพระบาง ผ่านมาตรฐานตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ครับ
ว้าว นั่นเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะคะ แสดงว่าหลวงพระบางก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับรางวัลเมืองท่องเที่ยวสะอาดอาเซียนปี สองพันยี่สิบหก แล้วสิคะ
เอ่อตรงนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดนึงครับ คือการผ่านมาตรฐานตามตัวชี้วัดเนี่ย มันเป็นเหมือนกับการผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับ หรือเหมือนได้รับสิทธิ์เข้าสู่รอบต่อไปมากกว่า
อ้าวเหรอคะ หมายความว่าแค่ผ่านเกณฑ์นี้ยังไม่พอเหรอคะ
ยังไม่พอครับ เพราะอย่างที่บอกไป คือมันมีหลายเมืองที่เข้ารับการประเมิน แล้วก็อาจจะมีหลายเมืองที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเหมือนกัน ขั้นตอนหลังจากนี้คือการนำคะแนนผลการประเมินของทุกเมืองที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน เพื่อคัดเลือกเมืองที่ทำคะแนนได้โดดเด่นที่สุดจริง
อ๋อ เหมือนการสอบแข่งขันเลยนะคะ ที่ถึงแม้จะทำคะแนนผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำแล้ว แต่ก็ต้องมาวัดกันอีกทีว่าใครจะได้อันดับต้นๆ
ใช่ครับ เปรียบเทียบแบบนั้นเลยครับ และที่สำคัญคือจำนวนรางวัลมันมีจำกัดครับ จากข้อมูลที่ท่านแสงสว่างประทุมทอง รองหัวหน้าแผนกวางแผนและพัฒนาการท่องเที่ยว ของกรมพัฒนาการท่องเที่ยวสปปลาวให้ไว้นะครับ ท่านระบุว่าอาจจะมีเพียงแค่ สาม เมืองเท่านั้น จากทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับ ที่จะได้รับรางวัลเมืองท่องเที่ยวสะอาดอาเซียน ในรอบปี สองพันยี่สิบหก นี้
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลย แสดงว่าถึงแม้หลวงพระบางจะทำได้ดี ผ่านการประเมินเบื้องต้นตามมาตรฐานแล้ว แต่เส้นทางสู่รางวัลนี่ยังต้องลุ้นกันต่อ ต้องดูว่าจะทำคะแนนได้สูงพอที่จะเป็นตัวแทนของสปปลาวหรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็ต้องไปติดอันดับ top three ของอาเซียนในการแข่งขันรอบสุดท้ายอีกที
ถูกต้องครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือหลวงพระบางอยู่ในจุดที่ดี มีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้ว แต่การแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับ ต้องรอผลการเปรียบเทียบคะแนนกับเมืองอื่น ๆ ทั้งในประเทศเอง แล้วก็จากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วย
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ นครหลวงพระบาง เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางกระบวนการประเมินที่เข้มข้นแล้วก็ละเอียดรอบด้านมากๆ เพื่อชิงรางวัลอันทรงเกียรติของอาเซียน ซึ่งการประเมินนี้อย่างที่ว่าไม่ได้มองแค่ความสะอาดผิวเผิน แต่เจาะลึกไปถึงการจัดการสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย โครงสร้างพื้นฐาน การสร้างจิตสำนึก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการคัดเลือกตัวแทนของสปปลาว ที่จะไปแข่งขันในระดับภูมิภาคต่อไปนั่นเอง
ครับ แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย มาตรฐานเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองสะอาด โรงแรมสีเขียว การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน หรือว่าสถานที่จัดประชุม ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของอาเซียนไปสู่คุณภาพที่สูงขึ้น สร้างความน่าเชื่อถือในระดับสากล แล้วก็ที่สำคัญคือส่งเสริมแนวทางปฏิบัติที่มันยั่งยืนมากขึ้นด้วย
มันเป็นมากกว่าแค่การแข่งขันเพื่อรางวัลนะคะ แต่เหมือนเป็นการผลักดันให้เกิดการพัฒนามาตรฐานโดยรวมของการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้เลย
แน่นอนครับ การมีมาตรฐานกลางพวกนี้มันเป็นเหมือนเป้าหมายร่วมที่กระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประโยชน์สูงสุดจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รางวัลหรอกครับ แต่อยู่ที่ผู้ประกอบการที่ได้ยกระดับตัวเอง นักท่องเที่ยวที่ได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือชุมชนท้องถิ่นที่มีสภาพแวดล้อม แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ น่าสนใจจริง ๆ ทีนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือไม่ว่าผลการคัดเลือกสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย การที่เมืองอย่างหลวงพระบาง ต้องพยายามผ่านมาตรฐานเหล่านี้ มันมีความท้าทายอะไรบ้างที่รออยู่ข้างหน้า ในการที่จะรักษามาตรฐานเหล่านี้ไว้ให้ได้จริง ๆ ในระยะยาว ไม่ใช่แค่ทำให้ดีตอนที่มีคนมาประเมิน แล้วอะไรคือสิ่งที่ต้องทำต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้คำว่าเมืองสะอาดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ป้ายรางวัล แต่เป็นวิธีปฏิบัติที่ยั่งยืนจริง ๆ
อืม เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าความท้าทายที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การคว้ามาตรฐานมาได้นะผมว่า แต่คือการรักษาแล้วก็ต่อยอดมันไปเรื่อยๆ การผ่านมาตรฐานหรือได้รับรางวัลเนี่ย มันเป็นเพียงหมุดหมายหนึ่ง แต่การเดินทางไปสู่ความยั่งยืนเนี่ย มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เหมือนการทำความสะอาดบ้านเลยนะคะ ที่ต้องทำทุกวันไม่ใช่แค่ตอนจะมีแขกมาเยี่ยม
ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย การจะรักษามาตรฐานเมืองสะอาดไว้ได้เนี่ย มันต้องอาศัยความมุ่งมั่น แล้วก็ความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยครับ อย่างต่อเนื่องด้วย ทั้งภาครัฐเองที่ต้องวางนโยบาย แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ภาคเอกชนก็ต้องดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบ ชุมชนก็ต้องมีส่วนร่วมแล้วก็รู้สึกเป็นเจ้าของด้วย แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวเองก็ต้องมีส่วนในการช่วยรักษาความสะอาด แล้วก็เคารพสิ่งแวดล้อมครับ
ซึ่งก็อาจจะต้องมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การจัดการขยะ ระบบบำบัดน้ำเสีย หรือว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รวมถึงการทำงานด้านการสร้างจิตสำนึกแบบที่ไม่หยุดหย่อนด้วย ทำให้คนในท้องถิ่นเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของการเป็นเมืองที่สะอาด น่าอยู่แล้วก็ยั่งยืน เพราะนั่นคือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริง ที่จะทำให้มาตรฐานเหล่านี้มันดำรงอยู่ได้ ไม่ว่าจะมีรางวัลหรือไม่มีก็ตาม ความพยายามในการยกระดับเมืองตามมาตรฐานเหล่านี้ ยังไงก็ส่งผลดีต่อเมืองและผู้คนในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ทั้งผลการคัดเลือกนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาที่ยั่งยืนหลังจากนี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการสนทนาที่เจาะลึกแล้วก็ให้แง่คิดมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ